ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิง ถอยรถป้ายแดงให้กับคุณพ่อนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านครูหมอนอิงเนี่ยได้ออกรถไฟฟ้าครับให้กับคุณพ่อเป็นของขวัญวันเปิดเทอมนั่นเองให้กับคุณพ่อนะครับ โดยครูหมอนอิงได้โพสต์ข้อความครับเอาไว้บน Facebook เนี่ยบอกว่าของขวัญวันเปิดเทอมให้กับพ่อขับไปโรงเรียน ไม่ต้องกลัวล้มนะครับเพราะพ่อไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพื่อความสะดวกนะครับความปลอดภัยของพ่อนะครับ ขอบคุณสบายรถไฟฟ้าหนองบัวลำพูนะคะ ที่มาส่งถึงบ้านนะครับ ซื้อออนไลน์ไม่ต้องไปซื้อเองด้วย แล้วก็เขามาส่งถึงที่เลย น่ารักมากๆค่ะนะครับ มูลค่าเนี่ยมากกว่า สี่หมื่น บาทนั่นเองครับทุกคนเนาะโอ้โห ขอแสดงความดีใจกับคุณครูหมอนอิงแล้วก็คุณพ่อด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นลูกกตัญญูสุดๆนี่นะครับ เป็นรถไฟฟ้าป้ายแดงว่าแต่มีเลขกุญแจไหมครูหมอนอิงขอเลขกุญแจด้วยนะครับ เดี๋ยวอุ้มอิมจะแชทไปถามเลขกุญแจครูหมอนอิงดีไหมทุกคนเดี๋ยวอิมจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับนะสืบเนื่องมาจากเมื่อเมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็ครูหมอนอิงเนี่ยครับทุกคนเขาก็ได้มีการนะครับโพสต์นะครับถึง น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับก็คือโพสต์ขอบคุณเนาะแล้วก็โพสต์รูปน้องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็สืบเนื่องมาเลยเมื่อเช้านี้นะครับครูหมอนอิงเนี่ยก็โพสต์ขอบคุณมายังพ่อเอกแม่หน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับมายังทางด้าน บอสโจซ้อนุชด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งครูหมอนอิงเนี่ยได้ระบุนะครับเอาไว้บน Facebook นะครับบอกว่าป้าดนะครับของขวัญเปิดเทอมพ่อใหญ่กล้วยนะครับทุกปีบอกเคยได้ให้อะไรพ่อเลยนะครับตอนนี้ได้มาอยู่กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีเงินซื้อของให้คุณพ่อนะครับขอขอบพระคุณบอสโจซ้อนุชนะครับที่เปิดโอกาสให้พี่หมอนอิงได้เข้ามาทำงานนะคะขอขอบพระคุณแม่หน่อยพ่อเอกนะครับน้องอุ๋งอิงที่ทำให้นะครับพี่หมอนอิงได้เข้ามาทำงานและดูแลพี่หมอนอิงมาโดยตลอดค่ะขอขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่ ทุกท่านที่เอ็นดูพี่หมอนอิงด้วยคอยให้กำลังใจสนับสนุนมาโดยตลอดนะคะของขวัญชิ้นนี้ถึงแม้จะไม่ได้แพงหรือหรูหรานะครับแต่ก็ เป็นเงินเราที่ตั้งใจทำแล้วก็เก็บซื้อให้กับคุณพ่อนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคย ได้เก็บเงินจนมาอยู่กับอุ๋งอิงนี่แหละนะจนทำให้พี่หมอนอิงเนี่ยมีเงินเก็บนะครับแล้วก็ ให้ชีวิตใหม่จริงๆนะครับโอ้โห ครูหมอนอิงคือโพสต์ดีมากนะครับบอกว่าน้องน้องอุ๋งอิงเนี่ยให้ชีวิตใหม่นะครับ นะเมื่อเช้าไม่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วแหละครับทุกคนรอบหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่า อุ้มอิมนะครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับคุณครูหมอนอิงซึ่งครูหมอนอิงเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเป็นคนที่ดูแลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดีมากๆนะครับเป็นคนดีมากดูแลทั้งกายทั้งใจอย่างที่พวกเราได้บอกว่าเวลาอุ๋งอิงเจอดราม่าเนี่ยน้องแทบจะไม่ต้องตอบเองเลยครูหมอนอิงนี่แหละจะเป็นด่านแรก นะครับจะเป็นด่านแรกที่ ออกมานะครับฟาดฟันนะครับทุกคนออกมาฟาดฟันแทนอ่า อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก่อนเลยออกมาพูดแทนว่างั้นเถอะนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้ครูหมอนอิงแล้วก็ขอให้รถคันนี้เนาะขับขี่ปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งเป็นรถแบบไฟฟ้าแบบ feel รถตามรีสอร์ทอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆครับก็อุ้มอิมอยากได้อยู่นะ รถรุ่นนี้ครับทุกคนนะ สี่หมื่นนะสี่หมื่นบาทนะครับทุกคนก็ถือว่าไม่แพงนะครับเป็นรถแบบชาร์จเอาเนาะแล้วก็ใช้อเนกประสงค์แล้วก็นั่งได้หลายคนด้วยนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับกับทางด้านครูหมอนอิงเนาะก็ขอให้อยู่กับคู่กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแบบนี้ตลอดไปบางคนบอกว่าถ้ามีรางวัลผู้ติดตามดีเด่นตอนนี้ครูหมอนอิงได้รับไปแล้วใช่ไหมทุกคนนะตอนนี้ถือว่าครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้รางวัลแล้วเนาะได้รางวัลจากพวกเราใช่ไหม นะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับซึ่งต้องบอกว่าครูหมอนอิงเนี่ยเขาก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับกับน้องอุ๋งอิงเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูหมอนอิงเขาก็จะเป็นคนที่ ดูแลน้องไม่ห่างครับทุกคนถือว่าเป็นคู่พี่น้องที่แบบ แฟนคลับครูหมอนอิงก็คือเยอะนะไม่แพ้กับอุ๋งอิงเลยนะครับ แฟนคลับก็เอ็นดูแล้วก็รักครูหมอนอิงด้วยเนาะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ ทั้งคู่นะครับอ่ะแล้วก็เมื่อเช้าน้องมิ้วได้มีการนำเสนอข่าวของน้องอุ๋งอิงไปตอนนี้อ่าการโหวตเนาะเขาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคนแล้วก็โอ้โหคนคอมเมนต์ในช่องอิมเยอะมากเลยอะนะครับ บางคนก็ อ่าขอช่องทางในการโหวตอะไรแบบเนี้ยมานะครับทุกคนก็สำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครูหมอนอิงครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตเลยนะครูหมอนอิงเนี่ยเคยพูดเอาไว้ครับทุกคนเนาะกับแฟนคลับบอกว่า อยู่กับอุ๋งอิงเนี่ยเหมือนถูกหวยนะครับ อยู่กับอุ๋งอิงเหมือนถูกหวยทุกวันนะครับทุกคนคือน้องเนี่ยมาสร้างอาชีพให้แฟนคลับนะครับมาทำให้แฟนคลับอ่าไม่ใช่มาสร้างอาชีพให้แฟนคลับมาสร้างอาชีพให้กับพี่ๆสมาชิกในวงทุกคนนะครับให้มีรายได้บางคนถ่าย YouTube เนี่ยโอ้โหก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะออกรถออกรานะครับทุกคนเนาะอย่างพี่บ่าวเอกนะครับพี่บ่าวเอกรัตนบุรีเนี่ยเขาก็ นะครับ ได้มีการซื้อนะครับรถป้ายแดงเขาก็ขอบคุณอุ๋งอิงนะอุ๋งอิงก็ถือว่ามาทำให้เขามีงานเพิ่มขึ้นมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยเนาะที่แบบออกรถอะไรอย่างเงี้ย นะครับออกรถทำบ้านนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าตั้งแต่น้องเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ ในวงการเนาะก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยก็ทำให้ พี่ๆนะครับสมาชิกในวงเนี่ยก็มีงานเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ มีเงินเก็บนะครับทุกคนอย่างพี่ๆแดนเซอร์เห็นไหมอย่างที่อิมนำเสนอข่าวพี่ๆแดนเซอร์ที่มาช่วยอุ๋งอิงอ่ะเขารักอุ๋งอิงนะเขารู้สึกว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ย มีงานมีเงินเห็นไหมเขาประคองยิ่งกว่า นะครับเขาประคอง น้องยิ่งกว่านะครับเพราะว่าเขารู้ว่าอุ๋งอิงคือ บุคคลสำคัญของ เอฟ ซี นะครับ นะครับ น้ำใจงามมากนะครับ อ่ะนะครับแฟนคลับก็ค่อนข้างจะชื่นชมเนาะว่าโอ้โห พี่ๆแดนเซอร์แบบ น้ำใจคือสุดยอดอะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันวันนี้ยินดีกับคุณครูหมอนอิงด้วยนะครับกับการซื้อของขวัญเนาะให้กับคุณพ่อนะครับในครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้ปังๆตลอดไปสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะดังๆไปพร้อมกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยนะครับเนาะปังๆดังๆไปพร้อมๆกันนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่อุ้มอิ่มนำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดแชร์ด้วยนะทุกคนเนาะแล้วก็ดูโฆษณาแบบว่า อย่าข้าม <laughs> เพื่อเป็นมาลัยให้กับอุ้มอิ่มในการนำเสนอข่าวกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนมากๆครับ